โอ้มันกำลังสบายเลยเนาะ
มันกำลังหาหมองนอน อ้วน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาดูการเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยครับก็จะมี ข้อประโยชน์ก็คือได้ปุ๋ยนะครับก็คือได้มูลคอกนะครับของสัตว์ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับได้จากการ ขับถ่ายของ วัวควายที่กินพืชนะครับ ก็จะได้เป็นปุ๋ย ครับซึ่งจะมีธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม นะครับที่ทำให้พืชเจริญเติบโตครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาดูการขุดนะครับปุ๋ยคอก นะครับหรือมูลวัวมูลควายนะครับเพื่อนำไปทำเป็นปุ๋ยให้กับพืชนะครับตามมาชมเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับสำหรับปุ๋ยคอกนะครับหรือมูลสัตว์นะครับมูลวัวมูลควายนะครับก็คือตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะนะครับมูลวัวมูลควายลักษณะตัวนี้ก็คือยังไม่ได้ใส่แกลบนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้มันเป็นผงนะครับก็คือมีเคล็ดลับก็คือการใส่ใส่แกลบนะครับซึ่งแกลบจะทำการดูดความชื้นในน้ำนะครับในในขี้วัวขี้ควายลักษณะนี้ก็คือความชื้นสูง นะครับถ้าเราใส่แกลบมันก็จะทำให้ มูลวัวนะครับเป็นผงขึ้นนะครับแล้วก็สะดวกในการนำไปใส่พืชเพื่อเร่งการเจริญเติบโตครับตัวนี้จะมีประโยชน์ในเรื่องของการทำให้พืชนะครับ รากเดินดีแล้วก็ดินร่วนซุยนะครับเป็น ปุ๋ย แบบดีเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะมีในส่วนของจุลินทรีย์นะครับที่ช่วยให้พืชนะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยนะครับเป็นแหล่งอาหารของไส้เดือนนะครับด้วยนะครับ วันนี้ก็คือพามาชมการ เอามูลวัวมูลควายนะครับไปทำการเกษตรนะครับไปใส่พืชครับ สำหรับมูลควายที่เห็นนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ อ่าก็คือตัวนี้ลักษณะมูลตัวนี้ก็คือไม่ได้ใส่แกลบนะครับก็คืออ่ามีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับก็คือ อ่าไม่เพื่อต้องการให้ทันการใช้งานนะครับของพืช นะครับก็เลยขุดเลยนะครับแล้วก็จะบรรทุกไปแบบนี้เลยนะครับ
ยังเป็นขี้ควายเลย
นี่
ออกมาเป็นมูลงัว
นี่ครับ มูลวัวมูลควายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับอันนี้คือ คอกวัวนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับก็คือตัวนี้ก็จะได้มูลนะครับซึ่งวัวเนี่ยควายเนี่ยจะให้ มูลควายค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้คือแม่สำรวยนะครับที่ ขับถ่ายมูลออกมานะครับ นี่ก็ลูกมันนะครับเพื่อนๆก็คืออันนี้ก็คือประโยชน์ของการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับนอกจากได้ลูกนะครับแล้วก็ได้แม่พันธุ์ที่สามารถจำหน่ายได้แล้วนะครับก็ยังได้ มูลวัวมูลควายนะครับ นำมาทำการจำหน่ายได้อีกด้วยครับ ก็นี่ก็คือ ลูกค้านะครับมาเอา มาเอามูลวัวมูลควายนะครับนี่ครับ เขาก็จะมาขนเอาไปใส่ พืช
คนดูดิ
นะครับนี่ครับ
สมัย
เห็นไหมครับ
บอกย่างมาถามคนขุดเอา
โอ้แม่คนไหนคำรามด้วยกันเลย
นี่ครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศในการเอามูลวัวมูลควายนะครับ
ครับไม่
เห็นไหมครับ
เมื่อแดดครับ
อ่านี่คือ
ใช้บ่เป็นเครื่องจักร
นี่ก็คือมูลวัวมูลควายที่ขนขึ้นรถนะครับเพื่อนำไปทำปุ๋ย
มันก็เท่หยาไร
นี่ครับ
ต้องป่วยแบบ
อันนี้ก็คือ มูลวัวมูลควายตัวนี้ก็คือระยะเวลาหนึ่งเดือนแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆครับ แค่หนึ่งเดือนก็ได้มูลวัวมูลควายได้เยอะเลยนะครับเป็นรถเลยนะครับ
มีอะไรร้ายเลย
นี่ครับ
ไปก่อน
เนี่ยไรแบบ
อืมนี่ครับ ค่อนข้างได้เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับ แค่หนึ่งเดือนเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าเรามีสักสิบตัวเนี่ยเราก็จะได้เยอะมากเลยนะครับ จำหน่ายได้นะครับก็จำหน่ายเป็นกระสอบกระสอบละสี่สิบบาท นะครับนี่ครับ
ขี่งัวบ่ขี่ควาย
ขี่
ขาย
นี่ก็คือขี้วัวครับ
ขายขี่บ่ได้ขายงัว
ก็คือมันสามารถเป็นสร้างเป็นอาชีพเสริมได้นะครับมูลวัวมูลควายนี่ครับเป็น คือเราให้อาหารสัตว์แล้วเราก็ยังได้ ผลตอบแทนก็คือมูลนะครับนำไปขายหรือให้พืชได้นะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ เห็นไหมครับ
ไม่ใช่ย่างพารา
อืม ก็สามารถที่จะนำไปใส่ฝรั่งนะครับอ่ากล้วยนะครับ ยางพารานะครับหรือทุเรียนก็ได้นะครับ
เป็นโควิดเลยเหรอ
ก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นอกจากนี้นะครับประโยชน์ของมูลวัวมูลควายก็นำสามารถนำมาใช้ในเรื่องของการสร้างแก๊สชีวภาพนะครับซึ่งเป็นพลังงานเชื้อเพลิงนะครับในการสร้างเป็นแก๊สหุงต้มได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆก็คือเรียกได้ว่ามูลวัวมูลควายนะครับสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างสูงนะครับ
กลายเป็นงัวแล้วครับกล้วยยังออกมา
บอแมนมันมันสิมันอยู่ของนอนแล้วเด่นมันสิมาหัวส้น
ที่เป็นบวกเนาะพฤติกรรมมันเนาะ พฤติกรรมมัน
มันบ่เกลียดแล้วมันตอนนี้มันกำลังสบายตัวมัน แม่มันกำลัง สบายตัวมัน
มันกำลังหาหมองนอน อ้วน
ไอ้ก็หมูวน
นี่ก็คือพฤติกรรมของสัตว์นะครับ
เฮ็ดเสียง แดง ราคา
บอกงัววะ
เออแบบบ่การเว้าการจา
บอกงัวห้องห้องบอกเสียงธรรมดาครับคลิปเบิ่งคลิปมาบอกพระเจ้าพระเจ้านะ คลิปเฮ็ดคลิปมัน
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเฮ็ดดีมัน คนบ่มักมันต้อง มันต้องเฮ็ดเสียงแปลกๆ
พูดอยู่นะอีแม่อีแม่ใต้น้ำ นี่แล้วจ่ายที่เป็นแก่
อันนี้เพี้ยน
กล่องอะไรนะสัตว์เดี๋ยวแม่ง โอเคว่าจังไดอีก
ผมได้ โฟร์ เค ป่ะ
เดี๋ยวเขาไอ้โฟกันวิดีโอมันมี โฟร์ เค แล้ว
แต่ตอนในตัวน้องนี่ นี่นี่ปลาเราเองเด้อนี่นี่ปลาเราเอง
นี่ครับก็คือทำให้มันร่วนซุยนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ